ได้การ เดี๋ยวสิ มีไหม หมากหม่อน ลูกกำลังดำ มันต้องมาฝั่งนี้ไหมโบ โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยเนาะ พอได้กิน ฉ่ำมากเลย อื้อหือ เส้นตัวนั้นเราจะเอาได้ไหมแก หักซะเลยโบ อื้อหือ ดกมาก หง่านี้ หง่าแปลว่าอะไรแก
หง่าแปลว่ากิ่ง
กิ่งนี้ อ๋อ อันนี้คือแบบ หวานฉ่ำอะ วิตามินเยอะมากเลยนะ มัลเบอร์รี่อะ อันนี้ก็เปรี้ยวขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวขายดู เอาไว้ก่อน ทางโน้นดีกว่า โน้นโน้นดำ ไปยังไง โบมามักกินเลยนะ เป็นหยัง
สีส้มๆ
ฮะ
มักกินแต่สีแบบนี้
เป็นหยัง มันหวานโพดเหรอ
หวาน
มันเลี่ยนเหรอ
ชอบกินส้มๆ นี่ค่อยมากินส้ม
โอ้ แบบนี้เหรอ กินไหมอะ
ส้ม
เบิ่งมะม่วงบัดนี้พี่น้อง นี่ ขนาดว่าต้นนี้น่ะ พวกอ้ายฟันลงมาหมดแล้ว เพราะว่าด้วยความที่เวลามันสุก หรือใกล้จะสุกอย่างเงี้ย มันจะโดนหลังคา ก็เลยตัดออกมาแต่ว่ายังมีความดกมากนะคะ มึง
ขนาดเนี้ย
โอ้ยอันนี้ไงเรายังไม่เห็น อันนี้ รังนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปแหย่ไข่มดแดงนะ
คิดเอง
<laughs> สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็เก็บหมากหม่อนเสร็จแล้วเราจะพาทุกคนไปหากินของสูง <laughs> มา ตรงนี้จะมีไหมเนาะ
ห่างห่างๆจะเบิ่งซะได้
บ่มีวะ นี่นี่นี่ หางไม้นี่ หางไม้ก็อาจจะมี
นี่แหละ
มีสิ มีไหม
โอ้มันบ่ถึกกับตะกร้าได้หั่น โอ้โอ้
มีละ ถึกปะ
ถึก
อุ้ยมีสิ ถึกแล้วโบ นี่ อันนี้ มีระบบมีแต่ไม่เยอะเนาะหลังนี้เนาะเพิ่งทำแน่เลย นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามีละ
โอ้
ได้ไหม โอ้โบ โอ้ตายตายตาย โอ้ตาย โอ้โห โอ้ย
อุ้ยอุ้ยค่อยเก็บเอาหน่อยยาย ถึกบ่น่ะ บ่ถูก
ถึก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 บ่
บ่ถูก ถึกถึกถึก
บ่ว่ะ มันเข้าบ่ได้นี่นะ
อู้อู้อู้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนว้าย
ยายบ่เป็นพวงเลย
ว้าทุกคน คือเยอะมาก พี่น้องกัดตาคอย ตดซะอีก โอ้ ตาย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 ค่อย
ซื้อบ่มีซื้อเอาบ่แบบนี้
ซื้อกับบ่พอกิน
บ่ถูก
ฮะ
บ่ถูก
บ่ถึกเลยเหรอ
โอ้ย
สิถึกอยู่อันเดี๋ยวมันบ่ตก ให้สั่งไหน
ทางคอยนี่เต็มๆมันบ่ถูกแล้ว ยายมันออกทางทงหัวมันบ่ตกไข่ของเจ้าเลยจับเม็ดน่ะ
อีดีเหรอ
เบิ่งหัน
โอ้เยอะมากเลยอะ เอาประสานทางนี้ บอกแล้วถ้าจับเอานี่ได้เลยเมื่อกี้นี่ได้หมดพร้อม นี่ จบแล้วพี่น้องเว้ยเสียดายขนาดเลยดกพร้อมทางนี้ มีแต่ไข่เพิ่น เนาะ ได้อยู่นะ พี่น้องเอ้ย ข้อยเสียดาย คือวนแต่สิเหี่ยแท้เดี๋ยวนี้
หยิบอันไหนยาย
มาเลย โอ้ย แม่เป้งหลายขนาด จอมยุทธเด้ ไปก่อน ได้การแล้ววะ หนักเลย ถ้าอีกบ่ ฮะ มันมีอีกครั้งหนึ่งเลย อยู่ไหนอะทุกคน ใครวะ นี่ เห็นแล้ว หันไปโน่น หลังบ้านนะคะ หากินไม่ไกลวันนี้ มีไข่เยอะด้วย ไข่เยอะมาก โอ้โห ไหลจกๆ เลยแก ไม่รู้ไหลตก ตรงแล้วโบ ฮะ กัดอยู่บะ กัดก่อนคนแย่เบิ่งทรงละ
มันย่างมาเลยเนี่ย ให้มันไปอยู่ใกล้
บ่เห็นบะ
ค่อยไปทาแป้งมาเลยเนี่ย
บ่ขึ้นเลยเหรอวะ
บ่เลย
ห่างเลยค่ะ ห่างแล้วนี่ อันนี้มันนี่ นี่มันนี่
ป่า
อันนี้คือกัดคนบ่ได้แหย่เลยจ้ะ มดมันรู้จักความแท้ๆ นะครับนะ นะครับนะ โอ้ หมดหรือยังฝั่งนั้น อือหือ ได้พอกินอีก
จอมยุทธ
ใหญ่ๆ เมื่อกี้นี่ ก็สิเป็น โอ้ย มีอยู่แต่บ่หลาย ทุกคน มันอยู่ไสบ่ อยู่ตรงไหน ตรงหน้ามีละ
บ่มี
รายการ มีแต่แม่ตัวนี้ เหลือฮังสุดท้ายบัดนี้ ไป มีไหม
ไม่เห็นเลย มีแต่แม่ มด มีแต่มด
เห็นเด้ตกอยู่
มีอยู่ มี
มีจักฮัง
สอง
พอละ บ่หลายกัน
โอ้
โอ้ เยอะเยอะเยอะ โอ้ เพียบเลยบ่ ว้าว ได้การ เห็นอยู่บะ ไหลจุกๆเลยใช่ไหม
ไหลจุกๆ
หมดแล้วบ่ มีอยู่บ่ฮัง ฮะ หมดแล้ว ถืกเพิ่นได้หันบ่ เหมือนมันกระเด็นไปทางโน้นอะ ปาด ทุกคน อื้อหือ ปาด เราต้องเปลี่ยนสถานที่บ่อยๆนะ ยับ
บ่แม่นว่าบ่อยากให้เบิ่งเด้อจ้า
<laughs> แล่นให้ยังปะ เราจะเก็บแม่มันไว้นะ กินส้มเนาะ บ่ได้กินส้มอันนี้นานแล้ว ปีนี้บ่ได้กินเลยแหละ ได้กินหรือยัง
กินแต่เป็นแต่ปลาแดก กินแม่มันบ่เป็น
เออ เดี๋ยวเราจะให้แม่มันไต่ออกมา
แม่นแหละ ขี้มันมาจากไหน
กินส้มของแม่นี่แหละ นะคะ ก็ปล่อยไปบ้างบางส่วน เพราะสิว่ากินโพดกินเหลือนะโบ
กินทุกอย่าง
ค่อยใส่อันนี้ก่อนเด้อ ไผเนาะ คนพบเนาะโบเนาะ แรกๆบ่ได้แหย่ไข่มดแดง บ่ได้แหย่แบบนี้เลย แรกๆนะ แหย่แล้วก็เอาใส่ตะกร้า แล้วไปหมุนน้ำได้โบเลย เคย เพิ่นเกิดทันอยู่บ่ หลังจากนั้นเราก็ฟัด ฟัด เราต้องเบิ่งทิศทางของลมได้ โอ้ ฟัดค่อยก็เป็นได้โบ โอ้ ค่อยได้อาชีพใหม่แล้ว จะเพิ่งหลุดออกหมดเด้อ ฟัดเอาพวกฝุ่น พวกแป้งออกไป ได้หลายเลยค่ะโบ น้องโบเราบ่กินไข่มดแดงดิบ แม่นบ่
มันจะมีเลี่ยน แต่ถ้าสมมติแดงสุก
ได้อยู่
แกงกับผักหวานจะแซ่บ
ทอดใส่ไข่ก็ได้แม่นบ่
แม่น
ขอแค่สุก
ขอแค่สุก
แต่ว่าดิบนี่บ่ได้
บ่ได้
ขนาดว่าปลาแซลมอนเราก็เพิ่งกินแหน่จักหน่อยเนาะ ทุเรียนนี่เพิ่งกิน แต่ก่อนบ่กิน เดี๋ยวนี้เด้ เอาหัวออกก็บ่ทัน สุกหัวออกก็บ่ออก
กินอยู่แต่กินเยอะไม่ได้
ปวดหัว หรือว่าไม่ชอบ
มันสิเลี่ยน กินโพด
พอรู้รสชาติ นี่ค่ะทุกคน นี่ ถ่ายใกล้ๆ ได้การ เดี๋ยวสิไปล้างแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้เนาะ แล้วก็ได้เยอะพอสมควรเนาะ ประมาณนี้เลย จะซื้อก็ประมาณ 100 บาทนะคะ วันนี้เราก็ได้อาหารแล้วนะ แล้วก็แม่ของเพิ่นก็ปล่อยให้ไป
เหลือแต่แม่เป้ง
เหลือแต่แม่เป้ง โอเค สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย